สวัสดีวันปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ กบขอเป็นตัวแทน วันนี้สามีกบไม่อยู่นะคะ กบก็ขอเป็นตัวแทนมาอวยพรแล้วก็สมาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆที่รักของกบนะคะ กบก็ขออวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆที่รักของกบทุกๆท่านนะคะ และครอบครัวของเพื่อนๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ปังๆรวยๆนะคะ ใครทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ปังๆรวยๆนะคะ เฮงๆนะคะ ต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะ แล้วก็ขอให้ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกๆท่านนะคะ แคล้วคลาดนะคะ สิ่งไม่ดีนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคอะไรก็ขอให้ ผ่านฉลุยนะคะ อย่าให้มีอุปสรรคใดๆนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงินนะคะ คิดทองขอให้ได้ทองนะคะ ปังๆรวยๆมีเงินเต็มกระเป๋าล้นกระเป๋านะคะ เพื่อนๆ ก็กบก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าปกติจะมีสามีนะคะ แต่ว่าวันนี้สามีกบไม่อยู่นะคะ ไปทำงานนะคะ กบก็เลยขออนุญาตมาเป็นตัวแทนนะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่นะคะ เพื่อนๆจ๋า เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ รับปีใหม่นะคะ ตลอดไปด้วยค่ะ กบไปแล้วนะคะ รักเพื่อนๆค่ะ